สวัสดี ยายทะเลทะเลสวยมาก โอ้ยสวยเห็นไหม ทะเลสวยสวย สวยนะ สวยมากเลยเลยท้องฟ้าโอ้ย สวัสดี โอ้ยสวยสวย สวยวันนี้ฝนตก เปียกกันงอมแงม เก็บเตียงจ้า กลับบ้าน คุณคุณชื่ออะไร อยากทราบว่าคุณชื่ออะไร
เด็กชายธนาพุทโธค่ะ
<laughs> โอ้ยท้องฟ้าทะเล
จะเอ๋
จ๊ะเอ๋ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อไบค่ะ
บิ๊กไบค์ชื่ออะไร
ครับ
นี่สวัสดีครับยัง เก่งมาก สวัสดีครับยัง เก่งมากครับโอ้ยมีเด็กๆน่ารักทุกคนเลย โอ้ยน่ารักจริงๆนี่ <laughs> โอ้ยสวยมาก จริง พัทยาสวยมากเลย
ช่วยด้วย
สวยสวยสวย สวยมาก